ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม พี่น้องครับมื้อนี้คลิปนี้ผู้ใดอยากจะได้ของใหญ่ของงามๆนะครับเป็นบรามันเลือดร้อยนะครับพี่น้องครับจากต้นทอนฟาร์มนะครับก็มีมาให้เบิ้งมาให้เลือกชมอีกแล้วครับนี่ใหญ่ปานสร้างครับผมมื้อนี้ก็กะสิมีให้เบิ้งอีกหลายคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นชุดวัวท้องแล้วก็วัวแม่ลูกซึ่งเป็นบรามันอเมริกันบรามันนะครับหรืองัวเลือดร้อยนะครับพี่น้องมีงัวท้องให้ได้เบิ้งได้ชมนี่หลายตัวอยู่นะครับเนาะใส่ใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับ แล้วก็กสิมีแม่ลูกอีกอยู่สามโค้มสามคูนะครับพี่น้องในส่วนของคลิปที่เป็นเลือดร้อยวัวสาวนะครับเนาะโน่นเดี๋ยวกะจังเบิ้งกันอีกคลิปหนึ่งนะครับพี่น้องครับ พิกัดของต้นทอนฟาร์มนะครับกะอยู่ที่บ้านหนองไม้ตายตำบลทุ่งนางโอกอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับพี่น้องครับผู้ใดที่มองหาอ่างัวเกรดสวยๆนะครับพี่น้องครับพันธุกรรมดีๆกะมาเลือกชมได้นะครับพี่น้องครับอ่ะก่อนอื่นไปทักทายกับทางเจ้าของฟาร์มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมาหลังจากฝนตกเมื่อคืนอีกแล้วครับ
ครับผม
ครับวันนี้เราก็จะมีวัวท้องสวยๆมาให้เพื่อนๆชาววัวดูนะครับ แล้วก็มีแม่ลูกอีกสามคู่นะครับ ครับแล้วก็ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้หน่อยนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง ไอ ดี ไลน์เบอร์นี้นะครับแล้วก็ Facebook ผมต้นทอนรุ่งเรืองยานยนต์ขีดต้นทอนฟาร์มครับ
ครับผม
ที่ตั้งก็บ้านหนองไม้ตายตำบลทุ่งนางโอกอำเภอเมืองจังหวัดยโสครับ
ครับผม
ครับผม
อ่ะตัวแรกพี่ต้นจะเอาตัวไหนครับ
เดี๋ยวเอาตัวราคาแบบมินิให้ดูครับ
เริ่มจาก เบาๆเอาไซส์เล็กๆก่อนนะพี่น้อง
อันนี้ท้องเหมือนกันนะครับท้องทุกตัวนะครับที่นี้
อันตัวนี้ก็ ท้องทุกตัวนะครับพี่น้องครับ
ตัวแรกนี่จะเป็นลูกของ เอ็กซเรย์ แปดสองห้า
ตัวนี้เป็นลูกของ เอ็กซเรย์ แปดสองห้า พวกเอกสารนี่พวกมีใบมีหลอดให้ครบด้วยครับพี่น้อง
ครับ มี มีครบครับ
อ่ะเบิ้งไปที่ละโตกันแล้วกันสำหรับผู้หาเลือดลอยอยู่ นะครับ
ตอนนี้ตัวนี้นี่ท้องได้สองเดือนแล้วนะครับสองเดือนกว่า
อ่า ลูกของเอ็กซเรย์ท้อง
ๆนี่ครับ
สองเดือนกว่าๆนะครับ อันนี้เป็นเป็นใบเพชรนะครับพี่น้องลูกของแปดสองห้าวัวอายุประมาณกี่เดือนพี่ต้นนี่
ตัวนี้ได้ยี่สิบกว่าเดือนครับ
ยี่สิบกว่าเดือนอันนี้มันท้องกี่เดือนแล้วครับ
ท้องได้สองเดือนกว่าครับท้องกับ
ท้อง
แคปตัส หนึ่งสี่เก้าทับศูนย์ครับ
อ่ะนี่นะครับพี่น้องครับอันนี้ท้องได้สองเดือนกว่านะครับกับตัวไหนนะพี่
แคปตัส
นี่
หนึ่งสี่เก้าทับศูนย์ครับพอดี
นี่
นี่ครับหลอด
อ๋อนี่นะครับพี่น้องครับเอา ตามนี้แหละครับผมเดี๋ยวไปเห็นหูนะครับอ่าส่วนสูงน้องเขาอยู่ที่เท่าไหร่ครับตัวนี้
น่าจะมาร้อยสี่สิบครับ
อ่ะไซส์ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นง้อสาวๆอยู่แต่ติดทองแล้วนะครับอ่ะ X
ท้องเรียบร้อยครับตรวจท้องซาวให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ตัวนี้พี่ต้นเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ที่ หกหมื่นเก้าพัน ครับ
ตัวนี้ หกหมื่นเก้าพัน นะครับพี่น้องครับ หกหมื่นเก้าพัน เลือดลอยประกันทองนะครับ
ประกันท้องให้ครับดูครับดูเส้นหลังนะครับ
อ่ะ
ตัวเขาในที่ลายเนี่ยมันลายมาจากเอ็กซเรย์แปดสองห้านะครับ
เอ็กซเรย์ ครับผม อ่ะหลังตรงดิกได้ด้วยพี่น้องครับตัวนี้เนาะ นี่แหละก็ถือว่าราคาเบาๆครับพี่น้องสำหรับเลือดลอยประกันทองให้
ดีกว่าไปซื้อวัวเด็กครับอันนี้ได้วัวเลือดร้อยท้องไปพร้อม
ครับผม ทองไปแล้ว
ท้องได้สองเดือนกว่านะครับ
ทองได้สองเดือน นะครับ
พันธุกรรมก็ดีแต่เอ็กซเรย์แปดสองห้า
อ่ะเมื่อไรก็ครับเอาผู้ใดหาอยู่พี่น้องครับ ถือว่าราคาย่อมเยาล่ะสายเดือดร้อยนะครับเนาะพัฒนาต่อได้นะครับพี่น้อง
นี่นี่ยังไม่เต็มมากนะครับเดี๋ยวถ้าเต็มมากก็จะเป็นวัวเฟรมกลางที่มองแล้วแบบกินน้อยใหญ่เร็วครับพวกนี้
นะ ครับ อันนี้มันแค่อายุยี่สิบเดือนนึงนี่พี่น้องครับตัวนี้
ครับ
นี่ อ่ะยังที่ใหญ่ไปได้อีกหลายอยู่นะครับ เอาเลือกเอาราคามินินะครับ ไซส์มินิให้เลยนะครับ การดูแลอาหารการกินก็ถือว่าครบทุกอย่างนะครับพี่น้องที่นี่ดูแลดีนะครับ อ่ะ ตำหนิบ่มีอย่างเด้อพี่น้องเด้อสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้หรือโทรเบอร์อยู่หน้าจอได้นะครับเนาะ
ครับ
อ่านี่นะครับเอาตัวแรก รวดเร็วเลยเดี๋ยวจะพาขยับใส่ขึ้นไปอีกเรื่อยๆเด้อครับพี่น้องครับ
นี่เดี๋ยวมาดูเฟรมใหญ่ขึ้นนะครับ
โอ้เฟรมใหญ่ขึ้นอีกเยอะเลยนะครับพี่น้องครับตัวนี้
เดี๋ยวจุงตัวนี้ ครับ ตัวนี้เป็น เอช เค เก้าหกหก
เอช เค
ครับ
เก้าหกหก
ตัวนี้ก็ท้องแล้วนะครับ ตัวนี้ท้องได้สองเดือนกว่า
ตัวนี้ โอ้ออกมานี่สูงสูงบักคักเลยพี่น้อง
ใช่ครับตัวนี้น่าจะเกือบเกือบร้อยห้าสิบห้าได้ครับ
หก ร้อยห้าสิบห้าได้แน่ๆแหละตัวยาว
ร้อยห้าสิบห้าถึงร้อยห้าสิบเจ็ดได้ครับตัวนี้
แม่นเกือบร้อยหกสิบพี่น้องเบิ้งด้วยสายตานี่
แม่นครับ คนจุงผมมันร้อยเจ็ดสิบกว่าหายไปเลยครับ
ครับผมนี่คนจูงนี่สูงร้อยเจ็ดร้อยแปดสิบคนละพี่น้อง ตัวนี้ท้องกี่เดือนแล้วนะพี่ต้น
ตัวนี้ได้สองเดือนกว่าครับดูนะครับ
ท้องท้องกับตัวไหนครับ
นี่ครับ ตัวนี้ท้องอยู่กับโลโจอาปาเช่แปดสิบเก้าทับเก้าครับ
ท้องกับโลโจอาปาเช่นะครับเป็นเก้าหกหกนะครับพี่น้องครับตัวนี้
ครับ โลโจอาปาเช่แปดสิบเก้าทับเก้าเนี่ยเป็นลูกของอาปาเช่หนึ่งทับห้าศูนย์นะครับเห็นไหมครับเนี่ยก็คือได้เรื่องความใหญ่ความยาวของเขานะครับ
โครงสร้างใหญ่นะครับพี่น้อง
แล้วก็เป็นวัวท้องแรกนะครับคุณชู
เป็นสาวทองแหลกด้วยพี่น้อง
ครับเดี๋ยวให้ดูใบเพชรนะครับ
เอกสาร เออเดี๋ยวให้เบิ้งใบเพชรไปให้พร้อม
นี่ครับ
นะครับ
มีใบเพชรให้ดูทุกตัวครับ
อ่า เอช เค เก้าหกหก
อ่าครับ
อันนี้เกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนหกปีสองพันยี่สิบสาม
ครับ
นะครับ อ่ะนี่เราจะพาเบิ้งราคาตัวนี้นะครับผู้ใดมักเฟรมใหญ่ๆนะครับโครงสร้างใหญ่ๆ ตัวนี้พี่ต้นเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับ
อ่ะตัวนี้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
เมื่อก่อนไม่ต้องพูดถึงครับ
จักแสนมูพี่น้องตะกี้ใส่ใหญ่ๆเลยนะครับตัวจริงนี่พี่น้อง
ใหญ่มากครับ
คนจูงนี่สูงเกือบร้อยแปดสิบผุนนี้พี่น้องใส่นะครับเนาะนี่
ดูความสวยของเขานี่นี่ที่เรามัน ไอ้เฟรมไอ้ทำให้มันลดน้ำหนักลงหน่อยก็เลยอาจจะดูสู้ไปนิดนึงแต่เดี๋ยวพอเดี๋ยวกินอาหารเข้าไปเต็มๆก็จะแบบเปลี่ยนไปอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ
ครับ อ่า ครับ เดี๋ยวให้เบิ้งรอบๆเบิ้ง มุมกว้างๆนะครับเนาะ
ถ้าบุญชู ผมว่ามิดหัวบุญชูเลยครับตัวนี้
คันผมไปย่างนี่มันสูงกว่าผมไหมพี่น้องนี่นะ
<laughs>
ผม
ดูครับดูความใหญ่ของเขาครับ
ผมมองก็เตี้ยอยู่นะครับเนาะ
ใหญ่มาก
นี่
แล้วก็คุ้มมากนะครับคือเป็นวัวท้องแรกนะครับ
ครับผม
ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนี่
แสนหนึ่งหมื่นเอาเบิ้งไกลๆครับพี่น้องครับบัดนี้
เมื่อก่อนนี้หาไม่ได้ครับเมื่อก่อนนี้แค่เป็นวัวสาวก็ยังไม่ได้ราคานี้ครับ
เนี่ย แต่ก่อนเฟรมนี้นี่ราคานี่บ่ได้แท้ๆพี่น้องเอา
ครับ เอช เคเก้าหกหก
เลือกเอา
เนี่ยเป็นวัวเฟรมใหญ่อยู่แล้วครับสายเอช
เฟรมใหญ่
เค นี่ครับ
ครับ อันนี้เบอร์ที่สองนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งตัวที่สามนะครับ
ครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวที่สาม
เออ ไปเร็วๆหน่อยเพราะว่าฝนอาจจะตกอีกนะครับ
<laughs> แดดเริ่มหุบแล้วครับ
นี่นะครับ
ฝนเริ่มจะมา
นะ
เดี๋ยวเราไปดู
อ่ะมาดู
ตัวที่สามตัวที่สามเนี่ยเป็นลูกของอ่า
เบอร์ที่สาม
เอ็กซเรย์แปดสองห้าทับหนึ่งเหมือนกันครับนี่ครับตัวนี้ตัวเอกครับ
โอ้ตัวนี้ หนอกตั้งตัวเต็ม หนอกตั้งตัวเต็มแล้วก็เป็นงวดที่ค่อนข้างที่จะสวย smooth นะครับตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ ตัวนี้ท้องอยู่กับ หนึ่งสี่เก้าทับศูนย์เหมือนกันครับได้สองเดือนกว่า
อันนี้ก็ท้องสี่เอ้ยสองเดือนกว่า
ครับตัวนี้ท้องสองนะครับ
ลูกที่สองตะวันหนึ่งว่าเพิ่งว่าสาวพี่น้อง
อ่าครับ
นี่เป็นท้องที่สองส่วนสูงน่าจะร้อยห้าสิบ
ห้าสิบกว่าครับตัวนี้
บวกบวกบวกนะครับเนาะ
คนจูงผมร้อยแปดสิบกว่า
แมนมิตรผู้สูงสูง เออ พี่ต้นเปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดเท่ากันครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ
อ่ะตัวนี้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับเด้อเอาเบิ้งเส้นหลังนี่ตรงดิกเลยครับหนอกตั้งตัวนี้
ครับดูตะหนอกครับนี่ข้อดีของเขาก็คือมาจาก เอ็กซเรย์แปดสองห้า ดูครับสีสวยมากนะครับไม่มีด่าง
จะได้หนอก แดงเข้ม ตัวนี้เป็นคนข้างที่จะหนาบึกเลยนะครับพี่น้อง ตะหนอกตรงไหลหน้าเดี๋ยวเบิ้งมุมหน้านะครับเนาะ ดูตรงหน้านี่ สวยๆเลยดู ไล่กว้างๆนะครับ เสียงฝนหรือเสียงอะไรป่ะ อ่ะนี่นะครับดูแผ่นหลัง
ดูหลังครับคุณชู
หลังยัง
ขึ้นไปนอนได้เลยครับนี่ยังไม่เต็มนะครับ
เนี่ย หลังยังเปเลยนะครับพี่น้อง
นี่ยัง ครับนี่ยังไม่ได้เต็มมากนะครับ
ตัวนี้ย่างสวยเลยนะครับพี่น้องครับ
สีนะครับคุณชูถ้าคนมาชมตัวจริงได้ครับผมบอกเลยสีนี่เนียนมากครับเม็ดสีนี่ดีมาก
สีแดงเข้มเลยแหละพี่น้องครับตัวนี้ ดูด้านซ้าย นี่ จับได้ทุกตัวได้พี่น้องครับ อ่ะเลือกเอา นี่แหละ เลือดร้อยจากต้นทอนฟ้านี่เป็นง้อของมะไม้อ่าเลือกได้ครับพี่น้องครับ
เข้ามาใหม่ทั้งหมดครับ
เอาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับใหม่ยกชุด
คลิปที่บุญชูถ่ายหมดไปแล้วครับ
นะครับ อ่าอันนี้เป็นง้อไม้
นี่ครับมาดูตอนนี้ท่ายืนท่านี้เนี่ยโอเคสวยเลย
นี่เดี๋ยวที่ผ้าเบิ้งอ่ายืนท้ายืนสวยๆนะครับเนาะ อันนี้เบอร์ที่สามของหัวท้องนะครับเนาะ
ครับ
เออนี่นี่อ่ะ เออ ตัวใหญ่มาก อ่ะ
สีดีไหมครับบุญชูเนียนมาก
สี สีแจ่มมากครับตัวนี้
นี่รอแค่ความเต็มนะครับเพราะว่าเราเพิ่งทำท้องไปก็เลยยังไม่เต็มมาก
อันนี้เบอร์ที่
เดี๋ยวเต็มขึ้นมาก็เบิ่ม
ครับผม อ่ะตัว
เดี๋ยวเราไปดูตัวที่สี่ครับ
ที่สี่ครับผม มีแต่ใส่ใหญ่ๆเลยเลยครับพี่น้องแล้วก็ผู้ใด
นี่ยังนี่ยังเล็กนะครับเดี๋ยวเราไปดูหลังๆนี่
เออ ผู้
บิ๊กครับไซช้าง
ผู้ใดมักง้อยักษ์ในตัวนี้เลยได้อพี่น้องคะแนนนำเลยล่ะต้องมาเบิ่งตัวจริงเห็นใหญ่คักอีหลี
เจ้าน้ำแข็ง <laughs> นี่ครับอันนี้วัวสาวท้องแรกครับ
เออ โอ้ อันนี้มันท้องแล้วเหรอพี่ต้น
ท้องครับตัวนี้ท้องกับ ซี ที หนึ่งทับเจ็ดแยกเพศครับตัวนี้
ตัวนี้อย่างหนาอย่างย่นนะครับพี่น้อง ท้องกับ
ตัวนี้เป็นลูกของ
ซี
Intention สี่สามห้า
โอ้ มีเอกสารให้ได้พี่น้องเด้อ
มีครับมี
เดี๋ยวให้น้องออกมาก่อนนะครับเนาะอ่ะไปลูกไป หนาบึกเลยล่ะอยากกันรถถังนะครับพี่น้องนะ
หนามากครับเป็นวัวสิบแปด สิบเก้าเดือนเองนะครับ
สิบแปด สิบเก้าเดือนนะครับเนาะ
ครับ
แป๊บหนึ่งนะครับจะทานน้องให้แป๊บหนึ่ง นะครับสิบแปด สิบเก้าเดือน นี่
ดูครับดูเนื้อครับดูเนื้อของเขา
เอออ่ะนี่ก็ได้
เนี่ยครับลูกอินเนชั่นสี่สามห้า คือเนื้อมาแบบเต็มๆแล้วนะครับ
ตัวนี้หนาบึกนะครับ
ตอนบุญชูมานะยังไม่ท้องนะครับ
เหรอ
นี่ท้องเรียบร้อยครับ
โอ้เบิ่งคอเป็นสั่นเลยพี่น้อง
ก็ ใช่ครับพอแนท
เอา
นี่ครับ
ท้องกับอ่าซีทีหนึ่งทับเจ็ด
แยกเพศครับ
แยกเพศให้ด้วย
สองหมื่นกว่า
ค่าน้ำเชื่อนี่สองหมื่นกว่าได้พี่น้อง
ตัวเป็นอินชั่นสี่สามห้ารีนาวเต็มแผ่นครับผมบอกเลยครับ
ครับ ตัวนี้สูงเท่าไหร่พี่ต้น
ตัวนี้น่าจะมีร้อยสี่สิบห้าได้ครับ
ร้อยสี่สิบห้าแล้วตัวตัวเขานี่อายุกี่เดือนเนี่ยนะเกิดวันที่
นี่ครับ ดูใบ นะ เกิดวันที่เจ็ด
วันที่เจ็ดเดือนมกราปีสองพันยี่สิบสี่เอ้า
เดือนหนึ่ง ครับ
นี่นะครับ นี่แหละ
ได้สิบแปด สิบเก้าเดือนครับ
ที่แปดสิบเก้าเดือนพี่น้องนึกว่างวดสาวๆอยู่ที่ตัวทองแล้วนะ นี่ตัวนี้ย่างหนา
ทีเดียวติดเลยครับระบบสืบพันธุ์ดีมากครับ
นี่ ตัวนี้อย่างหนานะครับดูหลังเดี๋ยวดูมุมนี้
บุญชูลองให้ดูแค่ นี่ครับวงคอเขานะครับดู
นี่เบิ่งวงคอนะครับพี่น้อง
แล้วก็ดูขาหลังที่แบบใหญ่มาก
บักใหญ่เลยนะครับพี่น้อง ผมจำว่าได้มันเป็นคนละตัวไปแล้วพี่น้องครับนี่
ตัวนี้เขาเป็นน้องของเจ้าโซดาที่เป็นวัวประกวดที่ใหญ่ๆที่ผมขายไปตัวนั้นสี่แสนกว่าครับ
โอ้
เนี่ยครับเขาก็เลยใหญ่ตามพี่เขา
ครับ ตัวนี้พี่ต้นเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทครับ
โอ้ตัวนี้แสนสองหนึ่งไหมพี่น้องครับแสนสองกับได้ลักษณะง้อแบบนี้พี่น้องเหลือเป็นง้อเดือดลอย
เราก็ท้องหนึ่งทับเจ็ดแยกเพศสองหมื่นกว่านะครับ
ค่าน้ำเชื่อสองหมื่นกัว
ครับ
สูงเท่าไหร่นะพี่ต้นตัวนี้
ร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกเราสิบห้าเบื้องท้าย
นี่นี่เพิ่งสิบเก้าเดือนนะครับ
อายุแค่สิบเก้าเดือนนะพี่น้อง นี่ ดูเอายังบึกเลยเหรอตัวนี้ เอา นี่แหละครับรถถังเอาไปสู่ก็คอมเมนต์พี่น้องตัวนี้รถถังอีหลี รถถังจริงๆนี่ อย่างบึกเลยนะครับ อ่ะแดดออกแล้วบ่เนี่ย
แดดออกแล้วยิ่งเข้มครับ
โอ้เบิ้ง เนาะเบิ้งล่องหลังพี่น้อง หนอกตั้งๆนี่ อย่างกว้างอย่างกว้างอย่างบึกนะครับ
แล้วก็ข้อดีของตัวนี้เห็นไหมครับคุณชูชีสนี่ยาวหน้ายาวหลังสุดเลยนะครับ
อ่า ยาวไปสุด
ชีสเขานี่สวยมาก
เออสีแดงเข้มเหรอพี่น้อง
อ่านี่ครับ
นี่
นี่ครับสวย นี่ท่ายืนท่านี้
ตัวนี้เด็ดเลยนะครับ
ทีเด็ดของผมนะครับตัวนี้
ที่เด็ดเลยด้วยตัวตัวนี้พี่น้องเอ้า
อ่าเดี๋ยวเรา
เด็ดเด็ดเด็ด
เดี๋ยวเราจะมาดูแม่ลูกครับดูนะครับแม่ลูกคู่นี้เด็ดสุดๆครับ
บัดนี้เป็นเมียลูก
แม่ลูกนะครับ ไม่ นี่แม่ก็ท้องลูกก็ท้องนะครับคุณชูอันนี้คือลูกนะครับอันนี้คือแม่เขา
โอ้ ลูกพี่น้อง
นี่ครับ
ลูกของตัวใหญ่
ลูกเป็นวอลันเทียสองสี่สี่
ลูกนี่เป็นวอลันเทียสองสี่สี่
ดู ครับ
มาเบิ่งตัวแม่เขาพี่น้อง
มาดูตัวแม่นะครับ
อ๋อพี่น้อง
แม่เป็นบีบีบอลสันนะครับ
โอเคบีบีบอลสันเหรอขาหน้าดิ
นี่ครับ ดูเส้นหลังนะครับ
หลังตรงอีกแล้ว
นี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถอยมาไกลๆก่อนมันตัวใหญ่มากจริงๆอ่าบีบีบอลสันสองเก้าเก้าทับสาม
ครับ
ตัวนี้เกิดวันที่ยี่สิบสองเดือนแปดปีสองพันสิบเก้าเลยพี่น้องครับ
ท้องสามในท้อง
ลูกที่สามในท้อง
ครับนี่นี่ลูกตัวตัวแรกเขาตัวที่สองเขาไม่ขาย
อัน เอออันนี้คือลูกตัวแรกเลยพี่น้องครับ
ครับแต่ดูความสวยอันนี้เป็นวัวประกวด ตัวไอในชื่อในสนามประกวดเขาชื่อชื่อน้องช่อ
น้องช่อ
ครับ นี่ครับ
ช่อ
ดูเส้นหลังนะครับบุญชูนี่เราลองดูเส้นหลังของเขานะครับ
หลังตรง โอเคตัวนี้สูงเท่าไหร่พี่ต้น
ตัวนี้น่าจะมีร้อยห้าสิบห้าอัพ
ห้าสิบห้า เออร้อยห้าสิบห้าเนี่ย
เกือบเกือบร้อยหกสิบครับว่ากันง่ายๆเลยผมให้ต่ำๆไว้ก่อน
พี่น้องพี่น้องอาจจะว่ามันบ่สูงเด้อพี่น้องแต่ว่าตัวจริงนี่สูงมากคักเด้อมันมันได้ความลึกนะ
แล้ว ใช่ครับแล้วตัวนี้ท้องอยู่กับ เอส เค สี่สองหนึ่ง
เอส เค สี่สองหนึ่งท้องกี่เดือนแล้วครับ
ครับ ตัวนี้ได้หกเดือนกว่าแล้วครับ
ท้องได้หกเดือนกว่าเป็นท้องที่สามนะพี่น้อง
ท้องที่สามครับแต่ดูความสวย
นอกตั้ง
เหมือนเหมือนท้องแรกไหมครับ
นี่แหละผู้ใดเบิ่งว่าประกวดในสนามที่เพิ่นประกวดกันเนี่ยได้ระดับแชมป์นะพี่น้อง
ดูครับเนี่ยบุญชูผมจะให้ดู
ตัวนี้ อ่ะตรง
นี่คือเส้นหลังของเขานะครับเนี่ยสุดปลายหางเลยนะครับเนี่ยเห็นเห็นนะครับ
สุด อ่ะ
แล้วชีทที่สวยมาก
ครับผมชี้ไก่เงา
ขาที่ใหญ่มาก นี่จุดจุดดีของวัวประกวดก็เห็นเห็นแบบนี้ครับเนี่ยเขาบีดออกมามันจะได้งามตะหนอกที่ตั้งตรงไม่ล้ำหน้า
อ่า
ไม่เกินหน้าเกินหลังจนน่าเกลียดเห็นไหมครับนี่สวยมากตรง
นี่ อยู่ตรงไหล่หน้าพอดี
ใช่ครับ
อ่าขาหน้า
นี่คือลักษณะของวัวประกวด
เดี๋ยวราคายังฟังได้พี่น้องตัวนี้ อ่าดูด้านหน้ากัน นี่
ได้ยินราคายิ่งตกใจ
เหรอ
ครับ
นี่อ้าวได้ยินราคาแล้วตกใจครับ
เดี๋ยวแนทดึงเอาเอาลูกมันออกไปต่อทางนู้นให้ดูเลยเดี๋ยวให้
เอามาโชว์ด้วยกันเดี๋ยวมาฟังราคาก่อนนะครับตัวนี้พี่ต้นเปิดที่เท่าไหร่
ครับ ตัวแม่นี่เปิดไว้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ตัวนี้มาถึงสองแสนนะพี่น้องนี่
เมื่อก่อนวัวตัวนี้คือราคา
เออ
เจ็ดแสน นะครับ
เมียนครับ
เมื่อก่อนเขาซื้อกันมาใน เจ็ดแสน
ครับพี่น้องเบื้องตัวนี้ขึ้นราคาบ่ถึงสองแสนเบิ่งกับระดับงวดที่เห็นอยู่ระดับข้างหน้านะครับพี่น้อง
อ่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูลูกนะเอายืนนั่นแหละแนทคดีแล้วสวย
เออโอเคเราให้เบิ้งทั้งสองตัวพร้อมกันเลยพี่น้องดูหางตัวนี้ก่อนนี่ท้ายอย่างเต็มนะครับ อ่ะถ่ายอย่างเต็ม นี่
สุดๆนะครับนี่ตัวนี้
ควงหาง หัวหางสวยๆคู่นี้ก็ถือว่าสุดๆคือกันครับพี่น้อง นี่ใครอยากจะยกไปเป็นครอบครัวเดี๋ยวจังเบิ้งราคากันนะครับ
ชื่อเต็มๆเขาชื่อเจ้าพวงพันธุ์
พวงพันนะครับ
ลูกชื่อพวงพกา
โอ้
แล้วน้องเขาชื่อพวงเพชรตระกูลพวง
พวง พระคุณพวง
ชื่อเล่นเขาชื่อเจ้าช่อ
ช่อช่อ
อันนี้น้องพกา
ช่อพนิกา
ช่อผักอ่าช่อ
ช่อไม่ใช่ช่อไม่ใช่ช่อพนิกา <laughs> ช่อพกา
<laughs> ช่อพกา
พกา
นี่ครับดูความสวยตัวนี้เป็นอ่าวอลันเทียสองสี่สี่ นะครับ
สองสี่สี่
ท้องแรกนะครับตัวนี้สถานะท้องอยู่กับลอนโคห้าสามเก้าแนทดึงขาข้างนู้นไปหน่อยตัวเอียงไปนิดหนึ่ง
ตัวนี้ท้องกับลอนโคห้าสามเก้า
อ่าได้สี่เดือนจะเข้าห้าเดือนครับดูนะครับ ดูแม่ท้องหกเดือน ลูกสี่เดือนกว่า
ตัวนี้สูงกว่าแม่หรือเปล่าพี่ต้น
สูงกว่าแม่ครับ
สูงกว่าแม่อยู่ด้วยพี่น้องแม่ประมาณร้อย
แล้วก็ได้เม็ดสีที่ที่ดีดีกว่าแม่เยอะเนี่ยครับเนี่ยครับคือแม่ที่จ่ายลูกออกมาขั้นเทพ
ครับ ตัวนี้สูงร้อยห้าสิบห้าบวกบวกแน่ๆล่ะ
น่าจะเกือบ
เออนี่นี่นี่ดูตัวนี้
คือแม่จ่ายลูกมาใหญ่ทั้งทั้งสองตัวเลยนะครับอีกตัวหนึ่ง
เนาะ โครงสร้างบักไงเลยพี่น้อง
อีกตัวหนึ่งเขาไม่แบ่งเขาขอเก็บไว้เป็นพันดูนะครับบุญชูสวยไหมแล้วจ่ายชีสมาเหมือนแม่เลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ดูท่ายืนของเขานะครับ
พี่ต้นมาดูตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับตัวลูก
ตัวนี้ผมเปิดไว้ สองแสนกับเก้าพันบาท
สองแสนกับเก้าพันนะครับพี่น้องครับอันนี้คือประกาศท้อง
ใช่ครับแม่แม่นี่หนึ่งแสนหนึ่งหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
ครับผม
ลูกนี่ให้ความสวยความสดเขา
ครับผม
ให้ไปที่สองแสนกับเก้าพันบาท
พี่ต้นมีโปรยกครัวไหมสองตัวนี้
มีครับ
สองได้สี่เนี่ยมีโทรเอาด้วยพี่น้องเด้อ
ถ้าถ้าสองตัวนี้ผมให้ในราคาสามแสนห้าหมื่นบาท
ถ้าถ้า
เป็นไงครับ
ถ้ามีคนกล้ายกนะครับสามแสนหาเอาไปเลย
ลดไปห้าหมื่นกว่าครับ
ลดไปหาหมื่นก็ถือว่าลดเยอะ
แล้วคุณได้ได้วัวสี่ตัวนะครับ
สี่ตัวนะครับท้องทั้งสองตัวแล้วก็แม่ลูกแล้วก็ดีกรีนะครับพี่น้องครับไม่ต้องห่วงครับพี่น้องครับนี่คู่นี้พิเศษสามแสนหา
สามแสนห้าแล้วดูแม่จ่ายลูกแบบนี้นะครับนี่
ถือว่าได้ คือว่าได้ถูกได้พี่น้องสามแสนห้าสำหรับโปรคู่นี้ท้องทั้งสองตัว
แต่ถ้าแยกนะครับแยกแม่หนึ่งหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
เออ ครับ
ลูกสองแสนกับเก้าพัน
เดี๋ยวผมให้เห็นมุมไกลๆด้วยครับพี่น้องอันนี้ผมถอยมาระยะจากจากตัวใหญ่นี่ประมาณสี่เมตรนะครับจากตัวนั้นประมาณห้าถึงหกเมตรนะครับพี่น้องครับนี่ดูมุมไกลๆนี่
ดูความสวย ตูมยกคอขึ้นนิดนึงอ่าเนี่ยเห็นไหมครับ
เออ นี่ละ
คือเป็นเป็นแม่พันธุ์ที่จ่ายลูกโคตรเทพนะครับดูครับแล้วก็ให้สีมาดี
ดิ ครับ ยางเทป ครับ
ซึ่งวอลันเทียน้อยนะครับที่จะออกมาเป็นแบบนี้
แดงเข้มเลยนะพี่น้อง
ใช่ครับ
ตัวนี้
แล้วลูกเขานี่เป็นวอลันเทียทั้งคู่ตอนตอนที่เขาได้ผสมมาเนี่ยก็ได้ตัวเมียทั้งคู่
ครับ ครับผม
ตัวนี้ผมว่าก็จะเป็นตัวเมียอีกครับนี่
อ่า นี่ ภายใต้แบรนด์นะครับเบิ่งเอา เอา
อ่าถ้าคนรู้จักก็จะเป็นของพี่ปาโมดเจ้าของฟาร์มอยู่โคราชเป็น breeder เก่าแกจะมีแต่วัวพันธุ์ใหญ่อย่างนี้อย่างเดียวเลยครับ
อ๋อ ครับ มีแต่งัวใส่หยักเลยพี่น้อง
เป็นวัวไซส์ยักษ์ครับ
เออ
เดี๋ยวผมจะไปยืนให้ดูคุณชูลองดูนะครับว่าพี่พี่เนี่ยสูงร้อยเจ็ดสิบแปด
เออ ร้อยเจ็ดสิบแปด
ดูครับคอผม
นะครับ นี่นะครับ
นี่ยืนไม่ได้ไม่ได้นั่นนะครับ
เออบ่ได้เย่งบ่ได้อย่างนี้พี่น้องพี่ต้นสูงร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับเด้อ
ร้อยเจ็ดสิบแปดครับ
นี่เทียบเอานะครับ
ซึ่งซึ่งลูกไปดูลูกนะครับลูกนี่สูงกว่าแม่แน่นอนครับ
ไปดูลูก เออ
เนี่ยลูกเขานี่น่าจะมีเกือบเห็นไหมครับ
อ่าเลื่อยเลื่อยขึ้นไปอีกนะครับ
เลยขึ้นไปอีกครับ
นี่
นี่ท้องแรกนะครับนี่
ลูกตัวใหญ่ ท้องแรก
นี่ท้องแรกถ้าเป็นท้องสองท้องสามเนี่ยผมบอกว่าเริ่มเทิมอะครับ
ครับ
คุ้มบอกเลยโคตรคุ้ม
โอ้ใหญ่ใหญ่คุ้มคู่นี่สามแสนห่างพอได้มีงบเด้อครับเด้อพี่น้องคุ้มคุ้ม
ใช่ครับมันมันน่าเก็บน่าเลี้ยงมากครับช่วงนี้มันชู
ยกคู่ไปคุ้มเลยล่ะ แม่น ยกคู่ไปเพราะว่าถ้าตีเฉลี่ยแล้วเก็บลูกลูกในท้องมันสี่ตัวพี่น้องตกตัวละบ่ถึงแสนแสนทำ
ได้สี่ตัว ใช่ครับ ใช่
เออนี่พอจะได้ง้อใหญ่นะครับเนาะ
อ่าเดี๋ยวสุดท้ายเรามาดูตัวเอกของผม
เดี๋ยว ที่เด็ดตัวนี้ใหญ่ค่าคักพี่น้องทั้งหนาทั้งลึกทั้งโตใหญ่
ครับ ตัวตัวนี้ทีเอกของของต้นทอนฟาร์มเลยครับ
ทั้งสีนะครับพี่น้อง
ตัวนี้ตอนที่เขาซื้อกันน่ะทีแรกๆเลยหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ
อ่า
วัวเจ้า
จากวัวราคาหนึ่งล้านห้า
ใช่ครับเรามาดูวัวหนึ่งล้านห้าแสนกันครับ
ตัวนี้ มาดูตัวนี้โอ้พี่ตัวมันเชื่องอยู่ให้
เชื่องครับเจ้าน้ำแข็ง
เชื่องมาก พี่น้องอ่างๆเลยแหละครับผม
เจ้าน้ำแข็งนี่คือคือเป็นวัวประกวด
อ่างๆหนาๆ นะครับ เป็นวัวประกวด ดู ให้เบิ้ง
ดูครับไม่ต้องไปดูไกลครับตัวนี้ลูกสโมกกิ้งกัน
ลูกสโมกกิ้งกันผู้ใดนะครับพี่น้องเด้อผู้ใดอยากเห็นสโมกกิ้งกันนะครับเนาะ
นี่ครับใครอยากเห็นว่าสโมกกิ้งกันเป็นยังไงนี่ครับดูตัวนี้ครับดูเจ้าน้ำแข็งผม
นี่ครับตัวนี้เลยล่ะ นี่ใบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวได้พี่น้อง อันนี้มันมันท้องกับตัวนี้เหรอ
ตอนนี้ท้องกับ ซี ที หนึ่งทับเจ็ดแยกเพศครับ
ซีที หนึ่งทับเจ็ดท้องกับตัวนี้เด้อครับพี่น้อง ทับวันที่อ่าสิบหกเดือนหกปีหกแปด นะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันจะอีกอันหนึ่ง
ตัวนี้ไหม เดี๋ยวนะ
มันมาที่เจ็ดครับ
ที่เดี๋ยวนะ
อ่ามัน
เราอาจจะจับผิดใบพี่น้อง
นั่นแหละใบมันถูกแล้วน่ะใบแต่ใบผสมน่ะมันมันได้มันได้เดือนกว่าแล้วครับ
อ๋อ โอ้ได้เดือนกว่านะครับ เอา
ผมซาวเรียบร้อยแล้ว
ตัวนี้เป็นลูกของสโมกกิ้งกันนะครับพี่น้องครับ
ใช่ครับ
เกิดวันที่สามสิบเดือนธันวาปีสองพันสิบแปดนะครับเนาะ อ่ะสองพันสิบแปดกับลูกประมาณลูกตัวที่เท่าไหร่พี่ต้น
ตัวนี้ลูกตัวที่สี่ในท้อง
ลูกตัวที่สี่ นะครับตัวนี้สีแดงเข้มเลยเด้อพี่น้องครับ
ดู ดูความใหญ่
เอออ่ะสีแดงเข้มเลยนะครับ
เราค่อยๆดูครับตัวนี้ให้ดูความสวยของเขา
เดี๋ยวจับสวยๆเดี๋ยวเด้อจัดเบิ้งดีๆกัน
เดี๋ยวจัดให้งามๆก่อน
เออเดี๋ยวจัดให้งามๆนะครับ
อ่าโอเค
เออโอเคอ่ะ
ดึงขานี้ไปนิดนึงนั้น
นี่นี่นี่
ดูครับนี่คือวัวประกวดในราคาหนึ่งล้านห้าแสนบาท
ล้านห้าแสนอ่ะ
ตอนนั้นเขาจะมีลูกเอ็กซเรย์แปดสองห้าเดินตามเขามาตัวหนึ่งนะครับ
ครับผม
ก็ซื้อขายกับเต่าเรือฟาร์มมาหนึ่งล้านห้าแสนบาท
เออ นี่เบื้องแผ่นหลัง ท้องกับ ซี ที หนึ่งทับเจ็ดเนาะเมื่อกี้เนาะ
อ่าท้องกับ ซี ที หนึ่งทับเจ็ดแยกเพศนะครับ
ครับผมเอาส่วนสูงตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้น่าจะมีร้อยห้าสิบห้าอัพครับ
ร้อยห้าสิบห้าอัพนะครับพี่น้อง
แต่เรามองเหมือนกับมันจะไม่ลึก
อืม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับคุณชูเพราะ
ลึกมาก เออ
เพราะเอ้ย
มันจะไม่สูง
ดูเหมือนเขาไม่สูงเพราะว่าเขาได้ความลึกมาเต็มๆนะครับดูความลึกเขาลงมานะครับ
เออ ลึก นี่นะครับ เออโอเค
ถึงถึงข้อเข่าคนจุงเลยครับดู
ครับผม
นี่นี่คือ smoking gun
ลึกย่างครับ ครับ
ดูความเชื่องนะครับ
พี่ต้นเปิดเท่าไหร่ตอนนี้
ตัวนี้เปิดไว้ สามแสนแปดหมื่น บาทครับ
ตัวนี้สามแสนแปดครับ
จากราคาล้านห้าครับ
จากราคาล้านหาเด้อครับพี่น้องผู้ใดมักง่ายๆงามๆแล้วก็สีแดงเข้มนะครับ
แล้วได้เป็น smoking gun ที่หายากมากน้ำเชื้อก็เป็นแสน
เออ ดู สโมกกิ้งกันนะครับพี่น้องเออ นี่ เด็ดดีหลีครับพี่น้องครับตัวนี้ทั้งสีทั้งเนื้อหนังได้ใหญ่หนาลึก
ดูความเชื่องครับไม่ต้องจูง
นะครับ ครบเครื่อง
ไม่ต้องจับ
นะครับ เดี๋ยวให้เบิ้งแผ่นหลังนะครับ
นี่ยังไม่เต็มนะครับนี่เพิ่งท้องได้เดือนกว่าผมลดน้ำหนักลงมา
อ่ะ วันนี้ทองในเดือนกว่าเองนะครับ
ครับจะเข้าสองเดือนเดี๋ยวดูตอนที่มันเต็มกว่านี้นะครับถ้ายังอยู่เดี๋ยวมันชูค่อยมาตามดูเรื่อยๆ
โอ้เด็ดเด็ด ครับ อืม
เรามาทำสตอรี่เจ้าน้ำแข็งกัน
ผู้ย่างเด็ดเลยพี่น้องตัวนี้ เอาพ่วงหางลากดินเอาใหญ่หนาอ่ะภายใต้แบรนด์นี่แหละเบิ่งเอา นี่ อย่างเด็ด เอาผู้ใดอยากจะได้เด้อครับพี่น้องครับ
ไม่ไม่ต้องไปดูวัววัวเมืองนอกครับดู smoking gun ตัวนี้ก็ได้
โทรเอาเลย ครับ นี่ นี่พี่น้อง
งามไหม
ย่างสวยเลยครับพี่น้องครับ
แนท แนทจุงตอนท่าเดินให้ให้บุญชูถ่ายให้ดู
เอาเบิ้งทาเดินเบิ้ง เบิ้งง้วใหญ่ยางพี่น้องครับ
เดี๋ยว อ่าเดินวนมาเดี๋ยวให้บุญชูถ่ายด้านหน้า
เออ เออ
เดี๋ยวดูนะครับ
ดูดู
เดี๋ยวให้เดินวนมาทางนี้ ดูครับดูท้ายครับบุญชู
เบิ้งทามันยางพี่น้องครับตัวใหญ่ครับกิลี
ดูครับ
เออ
นี่ครับ
นี่อย่างเด็ดเลย
นี่คือความเชื่องของของวัวประกวดดูไหล่หน้าของเขาเลยครับกว้างไหมบุญชูดู
ครับ ย่างกว้างอ่ะพี่น้อง
เหมือนเดินมาจากไม่นี่ไหมอเมริกา
เหมือนอยู่อเมริกาเอา
<laughs> นี่ครับเดินมาแล้วก็หยุดอ่าดูอีกฝั่งหนึ่งเลยนี่ครับนี่
นี่ เด็ดเด็ดเลย ครับผมนี่ด้านขวา
ดูความสวยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวถัดจากตัวนี้ไปเราก็จะมีเป็นวัวแม่ลูก
ครับ แม่ลูกอีกสามคู่
มาให้ดูนะครับ
เป็นวัวชุดใหม่นะครับ
เดี๋ยว ครับ
เดี๋ยวรอชมแม่ลูกต่อครับ
เดี๋ยวเราดูแม่ลูก
อ่ะพี่น้องครับต่อไปก็จะเป็นชุดแม่ลูกนะครับพี่น้องมีอยู่สามคู่แต่อันนี้จะเป็นชุดแรกนะครับเนาะ อ่ะแม่ลูกตัวเมียนะครับเด้อ อ่ะพี่ต้นตัวนี้กี่เดือนลูกตัวไหนครับ
ลูกตัวนี้ได้สามเดือนแม่เขาเป็นสติงเลย์สิบทับศูนย์ซึ่งน้ำเชื้อเนี่ยหกเจ็ดหมื่นนะครับ
ครับผม
แล้วก็ลูกเขาเป็นวินเชสเตอร์แมกนัมเก้าเก้าเก้านะครับ
อ่ะ
ดูนะครับนี่ครับ
วินเชส
ให้ดูใบเพชรครับใบเพชรนี่โคตรเทพนะครับ
วิน ครับ อ่าสติงเลสิบทับศูนย์นะครับพี่น้องของแม่เพิ่น
ครับมาบวกกับวินเชสเตอร์แมกนัม
ครับ อ่ะ
ดูครับออกมาดูวัวลูกสามเดือนนะครับดูตูดออกขนาดนี้นะครับ
แค่ แค่สามเดือนตัวนี้เป็นลูกโตที่เท่าไหร่ของของแม่
ตัวแรกครับ
ลูกลูกแรกนะครับพี่น้อง
เป็นลูกแรก
อ่ะตัวนี้ลูกแรกแม่เขาสูงอยู่ที่
น่าจะมีร้อยห้าสิบครับ
ใส่ใส่ประมาณร้อยห้าสิบนะครับพี่น้อง อ่ะ ผู้ใดหาเรือนลอยที่เป็นแม่ลูกอยู่นะครับเนาะ กะสิพาเบิงคูนี่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวบุญชูเดินอ้อมๆให้ดูก่อนนะครับ
แล้วแม่ก็เป็นสัตว์แล้วนะครับบุญชู
โอ้แม่พร้อมผสมอีกแล้วพี่น้อง
ครับพอดีลูกมันเพิ่งได้สามเดือนผมก็เลยยังไม่ได้ผสมแต่รอบหน้าจะผสมแล้วครับ
ครับ
แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนซื้อไปนี่ เรามีวันบอกให้ว่าเป็นสัตว์วันไหน
อ่า
คุณก็ไปจับสัตว์แล้วก็ผสมได้เลยนะครับดูหลังลูกที่แตก
เบื้องแผ่นหลังลูก หลังลูกนี่กำลังแตกนะครับเนาะ
น้ำนมลูกไอ้แม่นี่ดีมากนะครับ
ครับ
จ่ายลูกออกมาดูวงคอลูกเลยครับแล้วดูหน้าวินเชสเตอร์เป็นแบบนี้ครับตาจะหลิบๆแบบนี้ครับ
นี่มา เออ มาฟังราคาครับคู่นี้พี่ต้นเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท
อ่ะตัวนี้แสนสองนะครับพี่น้อง
ได้แม่ลูกไปเลยนะครับ
แม่ลูก
แม่เป็นสติงเลสิบทับศูนย์
นี่ อ่ะเบื้องหน้าตา
ลูกเป็นวินเชสเตอร์แมกนัมเก้าเก้าเก้า ทับสาม
ลูก ลูกสวยๆนะครับพี่น้องครับตัวนี้ หลังแตกๆมาดี
ทีเด็ดครับถ้าใครเอาไปแบบเอาไปเลี้ยงเพื่อจะทำพันธุ์ทำอะไรผมบอกคู่นี้ น่าน่าไปมากครับ
ครับ
ในราคาแสนนิดๆแสนต้น
แสนต้นๆนะครับพี่น้องครับนี่ได้สองตัวถึงตัวเมื่อกี้มื่นนะครับผม
ครับ
นี่ อ่ะเลือกเอานะครับ นี่แค่คู่แรกนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาดูคู่ที่สองครับผม
เดี๋ยวเราไปดูคู่ที่สองครับ ฝนกำลังใกล้จะมาแล้วครับ
อ่ะพี่น้องครับบัดนี้ก็มาดูคู่ที่สองของแม่ลูกเด้อครับพี่น้องคู่นี้เป็นลูกตัวผู้เด้อครับเด้อ
ครับแม่นี่เขาเป็นแจ็คหนึ่งหนึ่งหนึ่งทับห้าลูกแรกเหมือนกันนะครับแม่ลูกคู่นี้นะครับ
อ่ะ อ่ะตัวนี้ ตัวนี้เป็นลูกของแจ็คหนึ่งหนึ่งหนึ่งทับห้าเกิด
ครับลูกนี่เป็นอ่าเป็นเป็นลูกของอ่า หนึ่งทับเจ็ดครับเป็นสายหนึ่งทับเจ็ด
หนึ่งทับเจ็ดนะครับพี่น้องตอนนี้เขาอายุกี่เดือนแล้วครับพี่ต้นครับ
ครับ สามเดือนกว่าครับ
อ่ะเน้นบังลูกก่อนนะครับอายุแค่สามเดือนกว่านะครับพี่น้องครับตัวจริงนี่สีเข้มนะพี่น้องเด้อตอนนี้ฝนมันจะตกซื่อๆนะครับเนาะ
คือพ่อเขานี่เป็นซีท่าทอยซีท่าทอยนี่เป็นลูกของหนึ่งทับเจ็ดนะครับก็คือเป็นสายหนึ่งทับเจ็ด
อ่ะ อ่ะ ซีซ่าทอยนะครับพี่น้อง
ครับ
อ่ะเดี๋ยวดูแผ่นหลังอ่ะเน้นเมืองผลงานของลูกก่อนนะครับเนาะ
ดูลูกนะครับ เป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงได้เลยครับ
สวยๆขึ้นกัน ผู้ใดอยากเอาไปเป็นพอพันธุ์นะครับย้ำนะครับเดือนลอยเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้
ดูนะครับดูยืนนะครับ
นะครับ อ่ะยืนสวยๆ
ทีเด็ด ตะนงตะหนอกมาดีเหลี่ยมตัวเป็นกล่องครับ
ตัวนี้ แม่เขาสูงเท่าไหร่พี่ต้น
ร้อยห้าสิบกว่าครับ
ใส่ร้อยห้าสิบกว่าเด้อครับพี่น้อง นี่ หลังในย่างแตกเด้อครับพี่น้องครับนี่เป็นร่องเป็นร่องเลยล่ะ นี่หลังเป็นร่องเดี๋ยวจะให้เบื้องท้ายทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ นี่
แม่ก็เป็นสัตว์แล้วเหมือนกันนะครับ
นะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะถามราคาให้ก่อนนะครับคู่นี้ เอ่อคู่นี้พี่ต้นเปิดที่เท่าไหร่ครับ
เจ็ดหมื่นเก้าครับ
คู่นี้เจ็ดหมื่นเก้าหนึ่งนี่พี่น้องเจ็ดหมื่นเก้านะครับเนาะ เราจะพาดูแม่นะครับ
ได้ลูกหล่อๆแม่เป็นลูกแรกนะครับ
ครับผมเป็นง้วลูกแรก
เป็นเลือดร้อยนะครับ
อันนี้ง้วเลือดลอยได้พี่น้องครับเอาราคาลูกผสมไปเลยตัวนี้
<laughs>
อืม
ใกล้แล้วครับใกล้หนีฝนครับ
อ่ะนี่ฝนพี่น้อง อ่ะ นี่นะครับเจ็ดหมื่นเก้าหนึ่งพี่น้องอ่ะ อยากจะได้ก็มาเอาคู่นี้นะครับได้ไปอนาคตพอพันธุ์นี่ยังรอเลยนะครับ
หล่อมาก
รอรอใครสอง
ซีซาทอยนี่ให้ลูกดีเพราะว่าเขาเป็นลูกของ ซี ทีหนึ่งทับเจ็ด
หนึ่งทับเจ็ด นะครับอ่ะไหนเบิ้งใกล้ๆเบิ้งแผ่นหลังนะแตกๆนะพี่น้อง อ่ะ นี่แหละเจ็ดหมื่นเก้าเองพี่น้องครับคู่นี้
เจ็ดหมื่นเก้าครับ
ครับเดี๋ยวจะพาชมคู่ต่อไปนะครับพี่น้องครับ อ่ะพี่น้องครับกะสิพามาชมแม่ลูกคู่ที่สามนะครับพี่น้องครับ อ่ะพี่ต้นคู่นี้ครับ
ครับแม่แม่เขานี่เป็นอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าเป็นลูกผสมนะครับต้องบอกก่อนนะครับ
อ๋อคู่นี้ลูกผสม
มีมีลูกผสมมาแทรกไว้เพราะว่ามันสวยจริงๆ
อ่า ครับผม
ก็เลยได้เอามานะครับแล้วลูกเขานี่เป็นช็อกโกแลต
อ๋อ
อายุยังไม่ได้เดือนนะครับถ้าจะครบเดือนก็คือวันที่สองนี้นะครับดูนะครับ
เป็นตัวตัวเมียด้วยครับพี่น้อง
ตัวเมียครับดูครับดูให้ลูกมาแบบนี้อะฮะ
ครับ
ดูเนื้อเป็นลั่นลั่นลั่นที่จะแตกเอาอีกเพราะว่าน้ำนมแม่ดีมากนะครับ
เออ นี่ตัวหน้าหนาเต็มๆอันนี้
นี่ครับ ดูก้อนเนื้อท้ายนะครับ
<coughs> เคฟเจ็ดสองยังไม่ถึงเดือนแต่ว่าแม่นี่สีแดงเข้มสวยจัดเลยพี่น้องตัวนี้เป็นเป็นลูกผสมเลยพี่น้องย่ำนะครับ
แนทเกาขอ ใช่ครับ แม่เป็นลูกแรกนะครับ
เป็นลูกแรก
ครับ
แม่สูงอยู่เท่าไหร่พี่ต้นตัวนี้
ร้อยห้าสิบบวกครับ
อันนี้ร้อยห้าสิบกว่าเด้อครับพี่น้อง
ดูครับดูลูกนี้เล่นได้เลยนะครับเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้งัวเบิ่งงัวพอถึงเดือนนะพี่น้องนี่เบิ่งร่องหลัง
ดูวัวไม่ถึงเดือนดูตะหนอกนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูสีนะครับสีจะมาอีกเยอะครับเนี่ย
ครับผม สีสีจะเปลี่ยนสีเด็กสีเข้มขึ้นอีกหลายนะครับ
ใช่ครับสีก็จะมาแบบแม่นะครับ
ท้ายเป็นท้ายเด้อครับพี่น้องครับ ของลูกเพิ่น
บอกเลยนะครับลูกผสมคู่นี้เด็ด
ลูกผสมคู่นี้เด็ดนะครับพี่น้อง
ถ้าไม่บอกว่าลูกผสมก็นึกว่าเลือดร้อยครับ
บ่รู้ ขึ้นว่าเลือดลอยเพิ่นล่ะพี่น้อง
ใช่ครับ
เอาฟังราคาก่อนพี่น้องครับคู่นี้
แม่ลูกคู่นี้เปิดไปเลยครับหกสิบเก้าครับ
หกหมื่นเก้าเด้อครับพี่น้อง
หกหมื่นเก้าครับ
หกหมื่นเก้าลูกผสม
ดูลูกครับลูกตัวเมียนะครับแม่ก็เป็นลูกแรกนะครับ
ลูกตัวแม่ อ่าเบิ้งไกลๆพี่น้องวันนี้
แม่นี่เป็นอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าลูกเป็นช็อกโกแลต
อ่ะแม่เป็นลูกอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้างัวลูกแรก นึกว่าเลือดลอยแล้วพี่น้องครับนี่ นี่นะครับ อ่ะคู่นี้เด็ดนะครับสำหรับลูกผสมในราคาหกหมื่นเก้านะครับ นี่อ่ะดูมุมกว้างๆนะครับ
พอแล้วเนี่ย
อ่ะ มีที่เด็ดมาฝากพี่ฝากน้องให้ได้เลือกชมนะครับ อ่ะมีลูกผสมมาแกมอยู่จุดหนึ่ง
ที่เอามาแจมเพราะว่ามันสวย
มันสวยพี่น้องขันบ่งามแท้ก็บ่บ่เข้ามาดอกพี่น้อง
สวยมากครับ ที่แรกว่าไปไปดูเลือดร้อยเห็นคู่นี้เลยต้องเก็บกลับมาครับบอกว่ามันมันสวยจริงๆชอบมากแนทยกคอขึ้นนิดนึงได้ปะ
ครับ อ่า คือพอตัวลูก
นี่ดูให้ดู
เออ
คือกำลังกำลังเล่นเขาก็เลยยังไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่ครับ
ครับ หัวเพิ่ง
แต่ก็พอรู้จักไม้แล้ว
ครับ นี่นะครับแม่อย่างสวยนะครับ
ดูดูวงคอเขาบรรชูแล้วก็ถ้าเห็นใกล้ๆนะฮะเนื้อเขาแตกยังเป็นลั่นๆๆๆอยู่นะครับแล้วดูหลังนะครับหลังหลังที่กว้างมากนะครับ
ครับ ครับ
ก้อนเนื้อท้ายดีมาก
เบื้องกามไทย
นี่วัวยังไม่ได้เดือนนะครับ
เออ
วันที่สองนี่ครบหนึ่งเดือน
วันที่สองยังได้ครบเดือนหนึ่งนะครับ
ครับ
หกหมื่นเก้า
หกหมื่นเก้าครับ
ครับผม อ้าวนี่เด็ด
ถ้าคนที่เป็นสายลูกผสมผมบอกคู่นี้เด็ดครับ
ครับ วันนี้ในส่วนของอ่าแม่ลูกวัวท้องเลือดร้อยก็น่าจะมีให้ชมแค่นี้เนาะพี่ต้น
มีเท่านี้ครับ
เดี๋ยวจะคลิปต่อไปจะพาชมชุดวัวสาวเนาะ
ไปดูวัวสาวกันครับ
มีแต่ไซส์หนาๆใหญ่ๆเลยได้พี่น้องครับชุดนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ